เพิ่งเข้ามาใหม่สวยๆเลยนะคะสำหรับ Toyota Corolla Altis 1.8 Esport Option คันนี้นะคะฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละ 8,500 ค่ะ เดี๋ยว Fang พามาดูในส่วนของรายละเอียดตัวรถกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ Fang มี Toyota Corolla Altis 1.8 Esport Option นะคะ ปี 2018 สีขาวสวยๆนะคะ เพิ่งเข้ามาใหม่ค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าเลขไมล์อยู่ที่ 120,000 โลเท่านั้นค่ะ ราคา 549,000 บาทนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละ 8,500 เท่านั้นค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจสามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดนะคะ ได้ที่เบอร์ 064-2539366 นะคะ เดี๋ยว Fang พามาดูในส่วนของรายละเอียดตัวรถกันเลยนะคะ ในส่วนของรายละเอียดตัวรถนะคะ ลูกค้าจะได้เป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะ 2 เส้นสวยๆแบบนี้ค่ะ มาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ นี่ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ บอกเลยว่าใสๆนะคะ กันชนด้านล่างนะคะ มาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะ ถัดมานะคะในส่วนของล้อแม็กนะคะ ได้เป็นแม็ก two-tone ขอบ 17 นะคะ ได้เป็นแม็ก two-tone ขอบ 17 นะคะ มาพร้อมกับสเกิร์ตรอบคันนะคะ หล่อๆแบบนี้เลย กระจกมองข้างนะคะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ มาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เหลี่ยมสันรถนะคะ บอกเลยว่าคมชัดเจนค่ะ เหลี่ยมสันรถคมชัดเจนนะคะ รับประกันโครงสร้างไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักนะคะ หรือว่าจมน้ำมาแน่นอนสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ทำการปรับสภาพใด ๆ เลยนะคะ อันนี้ในส่วนของรายละเอียดภายในนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ สวยๆเลย ได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ หัวน็อตตามซอกประตูนะคะ ไม่มีถูกไขไม่มีขยับค่ะ อันนี้ในส่วนของสำเนารถนะคะ เป็นรถมือเดียวนะคะ คันนี้รถมือเดียวเลย ด้านในก็จะมีเป็นคู่มือรถให้นะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ได้เป็น Airbag ทั้งหมด 7 ลูกนะคะ ลูกค้า ได้ Airbag 7 ลูกเครื่องเล่น DVD นะคะ มาพร้อมกล้องถอย แล้วก็ได้เป็น Air Auto ด้วย เดี๋ยว Fang พาไปดูในส่วนของรายละเอียดภายในต่อนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเพจรถปีรถนะคะ หัวน็อตตามซอกประตูนะคะ ไม่มีถูกไขไม่มีขยับเลย โครงสร้างนะคะ บอกเลยว่าเดิมๆนะคะ สวยๆ เดิมๆสวยๆเลยนะคะ ของเราคัดเกรด A มีคุณภาพให้อยู่แล้วเนาะ กระจกนะคะ part เดิมโรงงานทุกบานค่ะ อันนี้ในส่วนของรายละเอียดด้านหลังนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ตึงๆ เงาๆแบบนี้เลย ด้านหลังมาพร้อมช่องเสียบ USB ให้ 2 จุดนะคะ เหลี่ยมสันรถคมชัดเจนนะคะ สวยๆเลย ไมล์120,000เท่านั้นนะคะ ลูกค้า ผ่อนเพียงเดือนละ 8,500 นะคะคันนี้ บอกเลยว่ามาไวไปไวนะคะสำหรับรุ่น 1.8 S Sport Option นะคะ บอกเลยว่ามาไวไปไวแน่นอน ด้านหลังนะคะหล่อๆเลยมาพร้อมกับสเกิร์ตรอบคันนะคะ มีสปอยเลอร์มาให้นะคะ มาพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ สปอยเลอร์พร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 โลโก้ตัวอักษรนะคะ ติดอยู่ครบติดอยู่ชัดเจนนะคะ ไฟท้าย LED นะคะ ใสๆเลย ไฟท้ายใสๆเลยนะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลย กระจกหลังก็ part เดิมโรงงานนะคะ มาพร้อมกับระบบไล่ฝ้าแล้วเรียบร้อยค่ะ ในส่วนของรายละเอียดภายในนะคะ หัวน็อตนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าสวยๆนะคะ ไม่มีถูกไขไม่มีขยับแน่นอน รอยซีลต่างๆนะคะ ก็เดิมๆจากโรงงานเลย รอยซีลรอยเชื่อมนะคะ รอยซีลรอยเชื่อม สวยๆเดิมๆเลยนะคะ เม็ดอาร์ตกลมๆนะคะ ยังเห็นรอยเม็ดอาร์ตอะไรอย่างนี้อยู่เลยนะคะ <laughs> ยางอะไหล่ได้เป็นล้อแม็กนะคะ ลูกค้า สวยๆแบบนี้เลย รอยซีลต่างๆนะคะ ก็เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ หัวน็อตนะคะ ไม่มีถูกไขไม่มีขยับเนาะตามที่ Fang แจ้งนะคะ บอกเลยว่าคันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ราคา 549,000 นะคะ ผ่อนเพียงเดือนละ 8,500 เท่านั้นนะ คันนี้ผ่อนเดือนละ 8,500 เท่านั้นนะคะ จะเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะเดี๋ยว Fang ลองสตาร์ทเครื่องให้ดูนะคะ เราลองดูภายในนิดนึงสำหรับคันนี้นะคะ นี่เลขไมล์120,000 โล มาพร้อมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังนะคะ แล้วก็ได้เป็นเบาะหนังนะคะ ปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับอีกด้วยนะ ได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับนะคะ อันนี้จะได้เป็นระบบ Engine Start ปึ๊บ ในส่วนของหน้าจอนะคะ เลขไมล์ 120,214 โลเท่านั้นนะคะ อันนี้เป็นหน้าจอ เราก็สามารถ เพิ่มเสียงลดเสียงได้จากพวงมาลัย หรือจะลด จากตรงนี้ก็ได้นะคะ มี Home เมนู ได้ Air Auto ด้วยนะคะ คันนี้มี Air Auto แล้วก็ได้เป็นกล้องถอยนะคะ ลูกค้า มีกล้องถอยจากโรงงานแล้วเรียบร้อยนะคะ เครื่องยนต์นิ่งๆเลยนะคะ บอกเลยเครื่องยนต์นิ่งๆนะคะ ภายในสวยๆแบบนี้เลย ฝ้าเพดานด้านบนนะคะ ไม่มีรอยขีดรอยขูดใดๆเลย ลืมบอกที่พวงมาลัยมี Paddle Shift มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าสองฝั่ง นี่สวยๆเลยยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะคันนี้ยังไม่ได้ปรับสภาพเลย เพิ่งเข้ามานะคะคันนี้ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของโครงสร้างหน้าตัวรถต่อเลยนะคะ ในส่วนของโครงสร้างนะคะ หน้าตัวรถนะคะ ลูกค้าคานหน้านะคะ สวยๆเลยนะ คานหน้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สีมาร์กจากโรงงานนะคะ ติดอยู่ชัดเจนอยู่เลย หัวน็อตไม่มีถูกไขไม่มีขยับนะคะ รอยปั๊มแบรนด์นะคะโตโยต้าก็ติดอยู่ครบนะคะ ติดอยู่ชัดเจน อันนี้คือสัญลักษณ์เลยนะคะ ว่ารถเรามีเปลี่ยนฝากระโปรงมาไหมนะคะ ถ้าเกิดเป็นสัญลักษณ์รอยปั๊มแบรนด์โตโยต้าลึกๆแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าการันตีเลยนะคะ ว่ารถเดิมแน่นอน ไม่มีเปลี่ยนฝามาแน่นอนนะคะ ในส่วนของโครงสร้างต่างๆ หัวน็อตต่างๆนะคะ บอกเลยว่าเดิมๆนะคะ ลูกค้าสวยๆเดิมๆเลยนะ สติกเกอร์มอกนะคะ ยังติดอยู่ชัดเจนอยู่เลย มีคันเดียวนะคะ ลูกค้าสำหรับ Toyota Corolla Altis นะคะ 1.8e Sport Option นะคะ สีขาวสวยๆแบบนี้นะคะ เข้ามาคันเดียวเท่านั้นนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะ ลูกค้าไม่ควรพลาดเลย ราคา 549,000 บาทเท่านั้นนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละ 8,500 นะคะ ได้แคมเปญดอกเบี้ยพิเศษ 2.99 ด้วยนะคะสำหรับคันนี้ผ่อนได้นานสูงสุด 84 งวดเลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 064-2539366 นะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ของเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศเช่นกันนะคะ แล้วก็มีบริการรถสไลด์นะคะ ส่งถึงหน้าบ้านเลยนะคะ นี่บอกเลยว่าคันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ สวยๆใหม่ๆเลย ยังไม่ได้เก็บงานเลยนะคะ อันนี้มาถ่ายตอนยังไม่ได้เก็บงานเลยนะคะ แทบไม่มีร่องรอยอะไรเลยนะ ใครที่สนใจก็โทรมาสอบถามรายละเอียดกันได้นะคะสำหรับวันนี้ก่อนจากกันไป ฟังฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ฟังด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ